ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณแม่คะตอนนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ร้านเบิ้มเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยว ทำไอ้นี่ดิ ไอ้ไลฟ์วิดีโอไลฟ์
อ๋อไลฟ์สด
No ค่ะ กูไม่มี <laughs> มีแต่ในเพจ
เออของกูก็ไม่ได้
นะคะ ตอนนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ร้านเบิ้มร้านเก่าร้านเดิมนะคะ นี่นะคะ กะเพราหมูกรอบแล้วก็ไอ้กะเพราหมู แล้วก็กินเมนูเดิมๆด้วยนะคะ วันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ไปทำจิตอาสาที่โรงพยาบาลจุฬาและทีนี้ก็คือ ปรากฏว่าบ้านอยู่แถวใกล้ๆกันก็ไม่ไกลมาก ปรากฏว่าอิจนาหลงทางค่ะ แล้วก็หลงเดินประมาณ
ขนาดผัดซีอิ๊วมันยังรีวิวเลยผัดซีอิ๊วที่โรงเรียนแจก
1 กิโลค่ะหลงทาง
วันที่เขามาประชุมผู้ปกครองนั่งรีวิวอยู่ในห้อง
เดินประมาณ1 กิโลหลงทาง และทีนี้เดินใกล้ถึงแล้วนะคะปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าน้องพี่ขอตังไปคลองสานหน่อย10
เออมึงลองเอานั่นมาให้แกดีกูว่ามันแสบตา
บาท นั่นแหละ อีเจด้าก็บอกว่า พี่คะหนูไม่มีเหรียญ10ค่ะ แล้วก็ให้เขาไป20 บาทเลยนะคะ ก็คือตอนก่อนเดินมาน่ะ คือเห็นคนขอทานแล้วนะคะ ก็คือเราเห็นคนขอทานแล้ว แต่เราไม่ได้ให้ แต่คือเจอผู้ชายคนนี้แล้วเราให้ไม่ใช่พรหมลิขิตนะแต่คือมันคือบางทีมันก็เป็นมิจฉาชีพนะคะ จริง ๆ อันนี้คือจริง ๆ ในกรุงเทพนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เข้ามากรุงเทพนะคะใครขอแบบนี้อย่างโง่เหมือนพี่เจด้านะคะน้องๆคะโอเคจะกินแล้ว
มันเป็นคนกรุงเทพเหรอ พี่ชนะเป็นคนกรุงเทพเหรอ
ไม่ บอกว่าน้องๆคนไหนที่เข้ามาในกรุงเทพไม่หำน้อย
จูนมึงคิดไปเองหรือเปล่าวะไม่เห็นแสบเลย
กูไม่รู้
ผมก็เคยเจอ
ไม่รู้กูแค่รู้สึกแสบ
ผมเจอคนอินเดียมาขอ
จริงดิ
ได้ไหม
บอกว่าประตูน้ำอยู่ไหน
ประตูน้ำอยู่ไหน
พี่เจนะเมื่อกี้จะพูดอะไรลืม อ๋อเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาด่าในคลิปอีก
ไม่ให้เขาว่าจะไม่คิดอะไรอย่างนี้เหรอ
แต่มันมีนะแบบเดินเดิน
มันก็แปลกนะคนไทยแบบ
เดิน เดินเดินสวนกันเนี้ย
ถ้าไม่ชอบอะไรที่แบบมันก็ไม่ต้องดูก็ได้
มันป้ายยาป้ายยาเราเคิร์มเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีแบบเดินจริง
ยามันคือยาอะไรอ่ะ
ยาย ตาย
ข้าวเยอะมาก
ยายเคยเกือบโดนเลยแต่ดีแบบ คือเหมือนใส่สร้อยทองเงี้ยแล้วเดินสวนเงี้ยแล้วโดนทีนิดนึงปุ๊บก็เหมือนแบบเคิร์มแบบ
มันจริงไหมวะในข่าวที่เขาบอกว่า
จริง
หูใส่ต้องหูทองแล้วก็กระชากหูขาดเลยอ่ะ
มี เพราะว่า ตอนนั้นอะที่กูอยู่บ้านเก่าแล้วมันมีคนที่ทำงานอยู่แล้วมาเล่าให้แม่ฟังตรงเนี้ยเป็นแผลเหมือนใส่อะไรไม่รู้อ่ะ แล้วอยู่กับกระเป๋าด้วยอะไรไม่รู้อ่ะแล้วบอกว่า
กำไรปะ
นั่งมอไซค์แล้วก็ลากอ่ะแล้วมันลงไปกับพื้นแล้วมันลากไปอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแผล
เนี่ยวันนี้เล่นนี่กับเจด้าแผลไปไหนวะหาย ลงไปถลายกับไอ้นี่เลยพื้นผนัง
ไม่กูว่าเนี้ยมันเยอะ
ถ้
ได้
เกิน
เยอะมาก
าจะป้ายยากูแล้วเอาของมีค่ากูไปอ่ะ
ได้เยอะมากก็กินไม่หมด
ลอง
ต้อง
อัน
ได้
ข่มขืนกูก่อน
นี้จะกินก่อนดีกว่า
ต้องข่มขืนกูด้วย
อ๋อแบบในคลิปนั้นที่มึงแชร์
ต้องข่มขืนกูด้วย
วันนั้นกูสั่งอันนี้แหละแล้วแบบได้เยอะมากกินไม่หมด
ใช่
จนเส้นมันอืดอ่ะ มันก็กินไม่หมดแล้ว
กินได้ไหม ก็แบบ หวาน เขาใส่มะนาวมา3 อันก็หายหวานแล้ว
ก็จะทั้งลูกแล้ว
อันที่แล้ว ต้องทำผงกะหรี่น้ำตาลหก
เหมือนเขาทำน้ำปลา
น้ำตาลหก
รส
และ
พี่กัดอะ มึงอะตอนพี่กัดกูก็โง่มากกูโง่มากมึงความเซ่อความโง่กูแบบมีเต็มตัวมากอะ
เรารู้ไง
เขาก็นั่งอยู่นี่หัวโต๊ะนู่นหัวโต๊ะนี่ก็พูดซะเต็มที่เลย เอาตายตาย มีใครอยากดูมึงนานๆบ้างเนี่ยกูถามจริง
มึงใน YouTube น้องจะด้าค่ะทำไมไม่ทำคลิปนานๆ
กินจนกว่าจะเสร็จเหรอ
จริงๆอยากดูนานใช่ไหมคะคอมเมนต์บอกด้วยนะ
แล้วมึงก็ทำแบบ
อันนี้ยังอัดอยู่เหรอ
อืมตั้งอยู่กันอ่ะ
อ่ะแล้วทุกคน อ่ะ
ตั้งสองใน YouTube เขาต้องการนานๆเนาะ
เขาจะได้ด่าถูกนะ
คอมเมนต์บอก
มึงก็ มึงดูซีรีส์เรื่องหนึ่งไอ้ที่มัน Let's Eat อะใครเคยดูบ้างวะที่มันกินแบบ
เราคนญี่ปุ่นมันจะแบบยิ่งทำยิ่งแบบเหมือนขอบคุณ
เออใช่ใช่อร่อย
ใช่ใช่
คือมึงแบ่งทำไมคือมึงแบ่งคือไม่กินเหรอ
ไม่ใส่
อร่อย
ฮะ
นี่ไง
อ๋อ กูงงนึกว่ามึงแบ่งแบบครึ่งหนึ่งกูไม่กินนะกินครึ่งเดียว
อะไรหรอ ไม่ถ้าใส่หมดเลยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไง
คือ
อ๋อ
มันจะแบบยุยๆอ่ะ
เยอะ
ว่า
อร่อย สุดติ่งมากเลยค่ะ
เล่นจนกางเกงเปียกเลยอ่ะ
ดูมึงเล่นสิ
ดูไอ้เจด้าไง
พอมึงเลิกเล่นปุ๊บนะมึงก็เข้าไปดูวอลเล่พอมึงดูเลิกดูวอลเล่ปุ๊บมึงก็มาเล่นต่อ
แต่ต้องดูจริงวันนี้มันมากเลยอ่ะ
เห็นนั่งนั่งเล่นในนั่นอยู่อะสมาธิไม่มี
อุ้ยเสียเออเออ
มันจริงค่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรพี่
แล้วมึงพอได้รู้ไหม
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้
เพลงอะไรวะ อ๋อ ต่อจากนี้เป็นจนนิรันดร์ใช่
อื ม
ใจกลางเขาสิ่งดีๆ
เออไม่ใช่
ใช่ ใช่
อะไรนะ
ใจกลางความรู้สึกดีๆ